ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะวันนี้โคนามิใจดีแจก Epic ฟรีนะครับผมของวันปีใหม่โอ้โหโคตรชอบเลยว่ะ รักโคนามิก็วันนี้แหละนะครับผมรักโคนามิก็วันนี้แหละจากปกติแจก feature แจก Legendary นะครับผม วันนี้นะฮะ มันจะสุดไปไหนเนี่ยทำไมไม่แจก Big Team เลยวะ นะครับผมเนี่ยมาแล้วนะโอ้โห Epic Worldwide Club 17 วันเปิดได้ ID ละ1ครั้งเท่านั้น ในนี้ เอาจริงถือว่าแต่ละตัวก็ใช้ได้เลยนะ ที่เป็น Big Team อ่ะเอ้ยไม่ใช่ Big Team Epic นะครับผมโอ้โห นะฮะเนสตาก็ดีนะ เนสตาเกตคอยครับผมกูตีดีด้านะฟันเดอร์ฟาร์มอเรียนเตสก็อยากได้เลย เดโกรับสันร็อบบี้คีนดับเบิลยอกเอ็ดดี้โคนะฮะทั้งหมด11คน นะครับผมโอ้โหของฟรีจัดไป2ครั้ง2 ID ได้ใครกันบ้างมา โอ้โหยังชอบเลยว่ะ เอาจริงได้ใครก็ช่างก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมปกติไม่ได้แจกแบบอย่างนี้นะแต่สมัยกันก่อนแจกอาจจะแจกแบบเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าแต่ไม่ใช่แบบแจกอย่างนี้แน่นอนอ่ะ อันนี้ไม่แจก Epic เลยนะเว้ยอังกฤษว่ะ5 ดาวครับผม ใครเอ่ย เกตคอยหรือเปล่าเบอร์8นะครับผม รับบี้คีนเหรอ เกตคอยนะครับผมก็ดีนะฮะเกตคอยเกตคอยมา นะ Epic คนได้ของ ID เลยวะเนี่ย เพราะผมไม่เคยเติมเปิด Epic นะรู้สึกว่ามันออกยากผมก็เลยเข็ดเลยเนี่ย สวยครับผม AMF นะฮะ มา ไปต่อ ID ที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคครับผม ID ที่2นะสำหรับ Epic ฟรีนะฮะ หลายคนถูกใจสิ่งนี้นะครับผมคนที่มีหลาย ID เนี่ยโหเปิดกันมันเลยแหละแต่ส่วนตัวผมเล่น2 ID 2 ID หลักๆก็คือที่เล่นจริงๆอะนะเก็บทองเล่นแบบทุกอาทิตย์ก็คือ2 ID นะมีในคอมอัดอีก ID นึงแต่ในคอมมันก็ ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะว่ามันก็มัน ไม่สามารถเอา ID ในคอมมาลงโทรศัพท์ได้ไงก็ไปงั้นแหละเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย มา ของฟรีครับผม ยังชอบเลยป่ะ ยังชอบเลยนะฮะไปโอ้นักเตะเต็มแม่งเอ้ย นักเตะแป๊บนึงนะ โอเคมานะครับผม มา ไปฮะ ได้ใครมอเรียนเตสก็ดีนะ นะมอเรียนเตสก็ดีนะ Epic ครับผม Epic ฟรีฮะโหโคนามิแม่งรักเลยป่ะ อังกฤษอีกแล้วว่ะ ไม่เอาเกตคอยเลยนะ เออแสดงแมนยูครับผมนะแมนยูใครอะ ใครวะไม่เอ็ดดี้โคเหรอ เนี่ย เอ็ดดี้โคครับผมโอเค นะฮะสวยงามป่ะคนนี้อย่างชอบเลยป่ะ โอ้แหลกด้วยนะ นะอย่างชอบคนมีวันนี้เลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับเปิดของฟรีนะครับผมที่ ทุกคนน่าจะชอบนะทุกคนน่าจะชอบเปิด Epic ฟรีน่าจะชอบนะสำหรับชุดนี้นะครับผมไอดีได้เกตคอยดีส่งได้ดีโคก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคโอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.